สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู การ ขายไส้กรอกนะครับผม บางคนจะขายไส้กรอกไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับ เริ่มจากต้องมีตัวดูดควันนะครับผม ดูดควันนะครับ เพื่อไม่ให้รบกวนชาวบ้านเขานะครับ นี่ตู้ตัวนี้ จำเป็นนะครับจำเป็นต้องมีนะครับผม ตัวดูดควันนะครับ ก็จะเป็นพัดลม เป็นพัดลมรถยนต์นะครับผมพัดลมหม้อน้ำนะครับ จะมีเตานะครับผม เตา ส่วนแบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่นะครับผมเป็นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับหนึ่งลูก อีกลูกหนึ่งผมเอาไว้ใช้กับพัดลมเล็กนะครับ แล้วแบตเตอรี่คู่หน้านะครับผมเป็นการใช้ไฟนะครับ ใช้ไฟแล้วก็ชาร์จแบต โทรศัพท์นะครับ เป็นพ่วงข้าง รถพ่วงข้างนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็ดูเป็นแบบอย่างนะครับผม สำหรับรถขายไส้กรอกนะครับ